พื่อนเคยเป็นคนหนึ่งนั้นไหม ที่นอนไม่หลับ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ครูดัชชี่สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดมาแล้วค่ะ นอนไม่หลับใช่ไหมคะ เป็นเพราะระหว่างวันเพื่อนๆคิดอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แล้วนะคะ เวลาเราจะนอนเราก็ไม่เอาสิ่งที่เราคิดปล่อยวางไว้นะคะทำให้เรามานั่งคุ้นคิดนะคะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ การที่เรานอนไม่หลับรู้ไหมคะ มันมีผลเสียต่อร่างกายมากเลย มันจะทำให้สมองของเราตื้อเวลาเราตื่นมา รู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่สดใสนะคะ แล้วมันก็จะมีผลต่อการที่ทำให้เราเป็นความจำเสื่อม เพราะว่าเราพักผ่อนไม่พอในการนอนนะคะ แล้วช่วงระหว่างวันมันก็จะทำให้เราเครียดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเข้ามาประดังประเดรุมเร้าเราหมดเลย เพราะว่าเราพักผ่อนไม่พอ การนอนไม่เพียงพอนะคะ มันจะทำให้สุขภาพเราแย่ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราไม่ดีทำให้เราแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากนอนหลับอันดับแรกเราต้องปล่อยวางไอ้สิ่งที่มันไม่ดีวางไว้ที่ระหว่างวันนะคะ ถ้าเราตัดไม่ได้ทำไม่ได้เราก็มานั่งสมาธินะคะ ให้อยู่กับตัวเองนะคะ พยายามเอาจิตใจเราโฟกัสไว้ให้อยู่กับตัวเรา อย่าให้มันล่องลอยไปที่อื่นนะคะ มันยิ่งล่องลอยไป มันก็จะยิ่งทำให้เราคิดเยอะคิดมาก จนเอามาคุ้นคิดจนนอนไม่หลับ มันจะเป็นส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพกันสักนิดนึง เมื่อในตอนเนี้ยเรายังสุขภาพดี เราก็ควรดูแลเขาไว้นะคะ ถ้าอายุเยอะแล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าเราไม่รักษาตั้งแต่ตอนนี้ ยิ่งอายุเยอะมันจะยากนะคะ เวลานอนหลับ เพราะว่ามันไปส่งผลมากมายเลยกับชีวิตนะคะ ระหว่างวันของเรานะคะ จงดูแลสุขภาพนะคะ หันมานั่งสมาธิปล่อยวางนะคะทำจิตใจให้สบายๆนะคะ งานอะไรก็แล้วแต่มันยุ่งระหว่างวันเราก็ปล่อย คือหมดเวลาแล้ว เราต้องตัดบ้างนะคะ ถามว่าตัดได้ไหม มันก็ตัดไม่ได้หรอก แต่เราต้องทำเพื่ออะไรคะ เพื่อสุขภาพที่ดีในวันข้างหน้านะคะ ครูดัชชี่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะ